อ้าว สวัสดีครับนี่ เดี๋ยวพามาดู เจ้าเนปจูนนี่ จะ1 เดือนแล้ว20 กว่าวันแล้วเนี่ยเป็นไงน่ารักไหม นี่ แดดออกแล้วแดดเพิ่งออกได้2 วัน อากาศดีมากเลยแต่นู่นน่ะมืดมาอีกแล้วดูเลย เริ่มมืดมาอีกแล้ว นี่อเล็กซานเดอร์กำลังเลี้ยงไก่อยู่
เขียวกำไรทองครับ
นี่เป็นไง
ง่ายเขียวกำไรทองมันง่าย
เป็นไง เมื่อวานมีคนมาถามพ่อเราว่าทำไมลูกก็เรียนจบมาเป็นทหารมา5 ปี ทำไมให้มาทำอาชีพแบบนี้ ป้าก็เลยบอกเขาว่า อาชีพนะมันไม่มีสูงต่ำหรอก ไอ้คำว่าสูงต่ำเนี่ยมันไม่ได้อยู่กับอาชีพหรือวุฒิการศึกษาหรืออะไรทั้งนั้นมันอยู่ที่ใจ ถ้าใจเราไปดูถูกคนอื่นนั่นแหละใจเราต่ำแต่อาชีพเนี่ยไม่มีสูงต่ำหรอก อยู่ที่คนชอบคนรัก แต่ถ้าใครที่มาดูถูกเราว่าเอ้ย เลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่ บอกไปเลย กูไม่ได้เลี้ยงแพะอย่างเดียวกูเลี้ยงครอบครัวด้วย ส่วนสูงต่ำอ่ะอยู่ที่ใจมึงแล้วถ้าแบบมึงมาดูถูกกูอะไรเงี้ยใจมึงเนี่ยแหละต่ำส่วนเราเนี่ยอยู่สูงเอาไม่สูงได้ไงดูน้ำท่วมก็ไม่ท่วมเห็นปะนี่สูงจากระดับน้ำเห็นปะ สูงแค่ไหนอาชีพเราอ่ะเพราะฉะนั้น ไม่ต้องกลัวเลยต้นทุนน้อยคนดูถูกเหยียบย่ำไม่มีทางเพราะว่าสูงต่ำนี่อยู่ที่ใจนี่มาดู น้องออม นี่มาดูเจ้าดาวเรือง นี่ เจ้าดาวเรืองนี่ ไม่ยอมลงไปกินอาหารไป เนี่ยกลัวฝน ส่วนนี้เจ้าภูโต นี่แข็งแรงแล้ว เจ้าภูโต ขอเล่นหน่อย ขอจับหน่อย นี่เจ้าภูโต นี่เป็นไงเจ้าภูโต นี่15 วันแล้วตัวใหญ่ลูกแม่ดาวเรืองเดี๋ยวเอาไปชั่ง แต่มาปล่อยโชคออกไป โชคมาลงไปกินกระถิ่นนะ มา โชคลงไป ไปไปไป ได้นี่พ่อพันธุ์หลักของเรา นู่นแม่พันธุ์หลักน้องออมโชคเดิน นี่น้องออม ผลผลิตของเรา เราก็เลยอยากพาเพื่อนๆมาดูว่า สูงต่ำ ดีไม่ดี อยู่ที่ใจเราเลย เพราะว่าไม่ว่าใครจะพูดอะไรอ่ะ มันไม่ได้มีค่ากับตัวเราเลย ยิ่งเขาพูดดูถูกเหยียดหยามเรา ตัวเขาก็ยิ่งต่ำยิ่งไม่มีราคาเราเนี่ยแพง เพราะว่าถ้าเราไม่ยอมแพ้ใจเราสู้อ่ะ ยังไงแม่งก็สำเร็จ ไม่ต้องห่วงเลย นี่แหละเดี๋ยวเรามาดูว่าฝนตกตอนเย็นจะเป็นไง เราไปบดกระถินก่อนสำหรับวันนี้เราฝากไว้เลย ใครจะว่าสูงต่ำดูถูกไม่ต้องห่วงแต่เขาบอกอาชีพเราต่ำ ไม่มีทางปีนต้นกระถินทีนึง2 เมตรตกลงมาขาดแทบหักต่ำบ้าอะไรไป
มาด้วยแล้วตัดไว้อยู่
ไม่ต้องมาเดี๋ยวเราค่อยเอามา เนี่ยแล้วก็มาปักข้างหน้าเนี่ยฝนกำลังดีเลย อ่ะสวัสดีครับนี่ สายฝน เป็นเหมือนพลังชีวิต เยียวยาจิตใจ เพราะว่าทุกครั้งที่ฝนตกเนี่ยเราจะอารมณ์ดีสดชื่นไม่ร้อน ข้อดีของฝนเนี่ย ทำให้หญ้าเกิดไวข้อที่หนึ่งเลยนะ ข้อที่สองไม่ร้อน ข้อที่สามเนี่ยถามว่าตากฝนแล้วป่วยไหม ป่วยไปโรงพยาบาลหมออย่างนี้พยาบาลเนี่ยนี่แหละข้อดี ไม่ต้องห่วงเลย เราเกิดมาเพื่อสู้ฝนอยู่แล้ว เนี่ยนี่ดีเลยนะ
นี่เนี่ย
เอาไปวาง <laughs>
นู่น